วันนี้พาใครมาสวนเราบ้างเอ่ยพาเด็กๆมาเล่นสวนอีกแล้วสมาชิกใหม่ ทำอะไรกันลูกฮะ
ตัดเค้กอยู่ครับ
ทำเค้กเหรอ อันดาทำอะไรคะ อันดาทำอะไรคะ
อันน่ากำลังเข็นนี่อยู่ครับ อ้าว
โอ้โอ โอ้โอ
ดูสิ
โอ้โอผักสลัดกำลังงอกแล้ว กรีนโอ๊กจากกรีนโอ๊ก งอกมาเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะได้ลงถาดเพาะกัน แตงไทย แตงไทย บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่สวนของเรา ช่วงนี้ก็กำลัง รดน้ำผักนะคะ ปล่อยตามสายน้ำหยดเลย อันนี้ถั่วฝักยาว เพิ่งเริ่มปลูกใหม่นะคะ งอกสวยมากเลยค่ะ